ฟิล์ม ธนภัทรเผยสิ่งสุดท้ายที่ทำให้แตงโมก่อนเสียชีวิต1วัน เป็นเรื่องราวการสูญเสียที่หลายคนทำใจไม่ได้จริงๆสำหรับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หรือแตงโมภัทรธิดา โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นผลงานโดดเด่นจำนวนมากของเธอ ความสามารถการแสดงความขยัน และเป็นลูกที่กตัญญูสุดๆ จึงเป็นที่รักของเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ล่าสุดฟิล์ม ธนภัทรก็ได้เผยเรื่องราวที่ตนได้ทำให้แตงโมก่อนจากไปเพียง1วันว่า ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแหละ คือพี่โมได้ขอให้ผมรีวิวเสื้อของพี่เบิร์ดแฟนเขาให้ พอดีพี่เบิร์ดเปิดร้านขายเสื้อ ผมก็เอาเสื้อมาถ่ายรูปลง จริงๆพี่โมให้มานานแล้ว ผมเองก็เพิ่งมาลงรูปในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เพราะผมเพิ่งมีโอกาสเอาเสื้อไปถ่ายรูป ก็หาวิวให้เข้ากับรูปด้วย เขาก็มาคอมเมนต์ขอบคุณว่า หล่อสุดในหาดเพราะว่ามีผมคนเดียวในรูป ก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำเพราะถ้าไม่ได้ทำเขาก็จะเป็นความรู้สึกผิดในใจมากๆ ผมรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้ทำตามคำขอของพี่โม เพราะวันที่ผมบอกพี่โมว่าผมลงรูปให้แล้วนะ คือ1วันก่อนพี่โมประสบอุบัติเหตุ